มีวันนี้เท่าซุมื้อนี้ก็ญ้อนโซเชียลนี่แหละครับ
เก่งไงเก่งยอมรับ
ค่ะ
ครับ
ต่อกัน EP 2จ้า
โอ้ยประยุทธ์นะแม่
โอ้พระอาจารย์สิฉันอาหารก็บ่ได้แล้วเนาะมันขนม
ฉันมาได้มาขมนมาฉันเพลอยู่เนี่ยอย่างละ
โอ้ครับ
ไผ่งาม
อืม
ไผ่งามแก้งข้อค่ะ
เออไผ่งามตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งข้อเนี่ย
ไผ่งามเท่านั้น จ้ะ
นี่ล่ะผมก็ผูกเปไว้จั่งซี้แหละไว้แต่นอนเล่น
อยู่วัดไผ่งาม <laughs>
บอกว่าพระ มักปลูกต้นไม้กันนะ
จังว่านี่เพิ่น FC เพิ่นให้มาผมก็บอกว่านี่ไปปลูกต้นสักเก้าต้นอ้อมไว้อีกแล้ว
เพิ่น
เออก็เห็นอยู่เห็นพาลูกไปขุดจับจับจับอยู่
ครับ เหลืออยู่น่ะเหลือไม้ประดู่
เบิ้งอะท้ายกับเบิ้งทุกคลิปอะละ
ผม ครับผมกำลังจะหาหม่องลงอยู่เพราะว่าผมปลูกเนี่ยผมจะปลูกให้มันเป็นแถวเป็นแนวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยบ่แม่นว่าปลูกเขาแล้วขึ้นมาปั๊บโอ้บ่ได้เด้นี่ตัดถิ้ม
ตัดทีม
บ่แม่นคือต้องวางแผนให้ดีครับการจะปลูกต้นไม้ ครับเนี่ยจั่งซี้มันอยู่ติดอันนี้ผม
บ่อันหูกระจงมันได้ซ้ำนี่แต่
บ่ครับมันผมหัวก็ปลูกแหม
บ่มันสิมีแตกขึ้นอีกบ่เนี่ย ใส่กลางมันน่ะ
มันบ่มีครับ แต่มันจะขึ้นเรื่อยๆของมัน
ลองเอาโซ่ออกให้มันแตกใส่กลางขึ้นไปอีกจักสั้นนึงแล้วค่อยตัด งาลางเนี่ย
ครับ มันบ่ขึ้นติอาจารย์ มันบ่ขึ้นแล้วครับมันได้ส่ำนี้
มันต้องขึ้นนะ
แต่ว่ามันจะโตไปเรื่อยๆ
แม่นบ่
ลองเบิ่งอยู่
ที่ว่าผมตัดกับผมก็บ่ได้ตัดเด้
เออ
ผมบ่ได้ตัด
อยู่วัดปลูกไว้มันสามสั้นหมดเด้
ครับ
ทีนี้
สามชั้นก็คือชั้นล่างกับนั่น
เออทีนี้ตัดสองสั้นออกแล้วก็ปล่อยมันขึ้นเทิงไป
เนี่ยมันบ่มีแตกแล้วอาจารย์
ขึ้นอันทั้งสั้นเทิงมันก็ กลางเป็นห่มอ่ะนะ
ครับแม่นฮะ
ป่านเท้ากลางห่มหมดแล้ว
ถูกครับแต่ว่าอันนี้มันบ่ขึ้นแล้วเด้อาจารย์มันมาจั่งซี้เองเด้
เออ
มาจั่งซี้เลย
เอาบ่มียอดเลยติคุณ
เออมีแต่มันจะ โตขึ้นโตขึ้นแล้วมันจะแพร่ออกก็คือก็ดีแล้วล่ะจั่งซี้ก็ได้
อ๋อ
เอออย่างนี้พอได้ผูกเปได้
ผมมักแหมมักจั่งซี้
เหมือนกันเลยอยู่วัดกับเนี้ย
เอาง่ายๆว่าผมไปเห็นวัดแต่ละวัดเนี่ยเพิ่นจะปลูกต้นไม้มันร่มรื่นมันน่าอยู่ครับเป็นหยังวัดจั่งน่าอยู่น่าเข้า เพราะว่าเพิ่นมีต้นไม้ จังวัดเนี่ยวัดแจ้งสิริธรรมเนาะ
วัดสิริธรรมเฉย
วัดสิริธรรม แต่กี้เป็นวัดป่าเป็นปราสาทพอดีมี พระธุดงค์เพิ่นมาขอปักกลดมาอยู่บัดนี้อยู่ไปเพิ่นก็เลยอยู่เลยอยู่แล้วก็เลยพัฒนามาเป็นวัดเป็นหยังต่อซุมื้อนี้ครับ แต่กี้มีผู้ใดกล้าเข้าไปดอกในหั้นมันรกแล้วก็มีงูมีหยังต่างๆ
บ่คันบ่พระมาเฮ็ดจังซี่ก็ ต่อไปแต่นายทุนฮุบเอาหมด
ครับ
คือยังบุรีรัมย์น่ะมีอยู่ 3,000 ไร่
อู้
เขาสงวนไว้เฉพาะเลี้ยงงัวนะ มีชาวบ้านหลายๆหมู่บ้านมาโฮมกันเนี่ยเลี้ยงงัวเลี้ยงไปเลี้ยงมาทีนี้นายทุนมา
อ๋อ
เอาที่เขาสปก
อืม
ไปป้าปั๊บ ไปจับจองแดอย่างแดปั๊บเหลืออยู่300กว่าไร่
อืมครับ
ที่3,000ไร่น่ะ
อืมกินไปเรื่อยเนาะ
เออ
ว่าแหละ บัดนี้ผม เข้าไปผมไปเห็นต้นไม้คือขึ้นบ่ได้ว่าเป็นระเบียบดอกแต่ว่าขึ้นคือปล่อย
ปล่อย
วัดนี่คือปล่อยปล่อยไปเลย
เออปล่อยธรรมชาติอย่างนั้นนะ
มันเลยงามแหมเลยงามผมว่าโอ้
เขาปลูกเป็นธรรมชาติ
ปล่อยแล้ว พระอาจารย์เพิ่นรักษาความสะอาดทางข้างล่างเนาะ
แม่น
แปลน
บัดนี้ผมก็เลยได้ต้นแบบวัดนั่นล่ะมาดัดแปลงมาผมเป็นคนมักปลูกต้นไม้ผมก็ปลูกถึงพื้นที่มันจะมีส่ำนี้ก็ตาม
เอา
แต่ว่า
ตามพื้นที่เขา
จ้ะ
ผมบ่ให้ผู้ใดแตะตัดของผมเลยเดะครับนอกจากผมสิมาแต่งเอง ผมมักเวลาแดดร้อนๆมาโอ้มันร่มรื่นอีหลี มันสบายใจมันเห็นต้นไม้แล้วมันสบายใจมันเหมือนกับมันได้บำบัด
นึกถึงสมัยเป็นแต่น้อยนะ นา โอ้นาหลายอยู่ผู้เฒ่าพอนาหลาย
ครับ
นา900จะพันไร่น่ะ โอ้ยใส่ไป มัดเข่าแต่ก่อนมันมีรถเกี่ยวอ่ะมัดเข่าฟ้อนน่ะ เกี่ยวเข่าร้ายเข่าแขกอ่ะ เกี่ยววางเป็นลายเป็นลายไปซอยพอมัดเข่าฟ้อนบ่มีโฮมพัก
ครับผม เอากาแฟไป เอาไป
หุนหวยโอ้ยซีรีส์โฮมไม่ก็มองไหนก็บ่ได้
ครับ
ทีนี้มันนึกถึงว่าเออมีต้นไม้อย่างที่เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมาเขาได้อาศัยมันเนี่ย
แม่นครับนี่ผมปลูกแค่ปีกว่าเด้ครับนี่ ไม้พะยูงนี่มันได้ส่ำนี่ ปีกว่า บัดนี้ถ้าอีกจักปีหนึ่งมาเนี่ยผมว่า ว้ายผูกเปใต้ต้นไม้นะผม <laughs> ผมว่าจั่งซี้แหมบัดนี้ผมว่าสิเฮ็ดอั่น ศาลาน้อยๆไว้ในนั้นในต้นไม้ไว้ถ้านั่งเล่นนอนเล่นไป
กว่าก่อนสิฮู้จักกันเนี่ย
ครับ
เป็นแฟนคลับอุ้งอิงก่อนเด้
เออ
โน้นอาจารย์ตามไปดูไปเบิ้งอยู่ศรีสะเกษนะว่าสิไปเบิ้งอะนะ
เนี่ย มาจากเพชรบูรณ์หมดแล้วอาจารย์
เดี๋ยวจากลพบุรีแล้ว
ลพบุรีลพบุรีพระอาจารย์อยู่ลพบุรี
พอดีโยมอุปถาก
ว้าดบ่แม่นใกล้
โยมอุปถากเพิ่นคนศรีสะเกษคนอำเภอเมือง
ๆจ้า
ก็ไปพุ่นก็เพิ่นก็ไปมีเซารีสอร์ทให้พักอย่างพัก ก็เลยบ่ได้เบิ่ง เมื่อไปเล่นอยู่มัธยมโพนค้อน่ะ
อ๋อจ้า
บ่ได้เบิ่งก็เลย ตีรถกลับมีงานธุระมีงานด่วน
เสียดายเด้
กว่าสิได้เบิ่ง
ไปฮอดปานนั้นแล้วบ่ได้เบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออ จำมือได้เลย24 เมษายน 66บ่ได้เบิ่ง บัดได้เบิ่งแท้ๆ9 พฤษภา 66ไปเบิ่งอยู่จตุ อำเภอดูน้อยตำบลดูน้อย อันนั้นเหมารถตู้มาเบิ่ง ได้เบิ่งเทื่อเดียว ไปเบิ่งน้องเธอเดียว แล้วพอไปเล่นอยู่บ้านมี เล่นอยู่ในบ้านบ่ได้เล่นในวัด ก็เลยบ่กล้าไปเบิ่ง
โอ้ที่อันวังไปไว้เนี่ยเนาะจ้ะพระอาจารย์เนาะที่ผ่านมาน่ะจ้ะ
เออวันที่5ที่ผ่านมาเนี่ย 5 มิถุนาเนี่ย ขนาดมือวันที่20มีระเบียบก็ยังบ่ไปเบิ่ง <laughs> อยู่หน้าวัด ได้ยินเสียงตึมตึมตึมอยู่นะครับว่า
มื้อปิดวงเตก็ว่าสิออกไปเบิ่งทางนอกไปบ่ได้ค่ะคนแน่นหลายพระอาจารย์เอ้
โอ้ย
ยคนหลายคัก คนแน่นแน่นแน่นตึ๊บเลย
ยังว่า รีสอร์ทในละแวกนั่นเต็มหมดนี่ก็บ่ธรรมดา
อัน พากันไปจอดพักรถยวนปั๊มน้ำมัน รถตู้เป็น เกือบ10คันจอดลงเป็นทีมเสื้อทีมของ ไผของมันเป็นชุดเป็นชุดไปป๊าดสนุก
เออ บ้านโฮมฮักก็พอโฮมฮักเนี่ย
จ้าโหอุ้ย
บ้านฮักก็บ้านฮักบ้าน
ใส่เสื้อเป็นทีมไผทีมมันลงจากรถตู้
ฟ้าใส ฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิงก็พอฟ้าใสนะ
ย้วยย้วย จ้า
<laughs> ว่าเป็นทีมเป็นทีม
ย่างน้ำปนกันย้วยย้วยป๊าดสะอ่อนแห้งกันเนอะ
เบิ้งว่าอาจารย์เบิ้งก็เออเบิ้งก็ดีใจม่วนน้ำลูกน้ำหลาน ไปได้ดีก็ดีใจน้ำเมิดละ
ที่แรกผมก็ว่าสิเฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเอาไปมาผมบ่เฮ็ดแล้วผมอยากปล่อยโล่งแบบนี้ แต่ว่าสิต้องหาแนวมากันหมา
ปัญหาก็อย่างเงี้ยแหละ อันนี้มารวม หมาดื้อ
เมื่อคืนนี่ search เบิ่งอยู่ว่ามันมีไอ้ ตัวเลื่อนนะครับเลื่อน เวลานั้นก็หบเข้าได้ยกไปไว้อื่นได้
อืม
เขาเรียกว่าประตูรั้วกันหมาแมว ชั่วคราวกันไว้กันไว้เวลานอนหมามันเวลาฝนตกแล้วมันเข้ามาเหยียบจั่งซี้แหมครับก็เลยว่า
นะคะ ถูถูแล้วถูอีกอยู่
ยังบอก กี้เล่าให้โยมเตยฟังเนี่ยโยมก็มักคือกันเลยเนี่ย
เจ้
ของอาจารย์ก็มีเนี่ยจอเนี่ย
<laughs>
โอ้ครับ
ค่ะพี่น้องจ๋า
ของผมจอใหญ่ตั่วพู้นน่ะโครงเหล็ก
สำหรับคลิปนี้
เออ
EP 2จบแค่นี้กันพี่น้องจ๋าพบกัน
ผมตั้งอยู่นี่เดะแต่กี้
มีเมื่อก่อนก็มีอันนั้น
ใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
มี